สวัสดีจ้าคลิปนี้แนะนำกันในเรื่องของขั้นตอนการเตรียมบ่อสำหรับเลี้ยงจิ้งโก่งนะคะท่านไหนที่จะเลี้ยงจิ้งโก่งหรือจิ้งหรีดสดิ้งพวกนี้แล้วไม่อยากให้แมลงร่วงตายตอนติดปีกขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญนั่นคือขั้นตอนการฆ่าเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นที่แอบแฝงอยู่ในบ่อเลี้ยงเราในอุปกรณ์อื่นๆเช่นแผงไข่อย่างเงี้ยนะคะมาทำความสะอาดขั้นตอนนี้ให้แน่ใจให้มั่นใจเพราะว่าถ้าเกิดแมลงเราติดเชื้อโรคเนี่ยเขายังไม่ตายทันทีแต่จะไปตายเอาโน่นเลยตอนที่ติดปีกซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะโตแล้วแล้วก็กินอาหารเราไปเยอะแล้วนะคะฉะนั้นเราไม่ควรเสี่ยงขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญอย่างมากเป็นหัวใจหลักในการเลี้ยงแมลงเลย หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดบ่อเราด้วยน้ำยาล้างจานตามด้วยน้ำสะอาดผึ่งให้แห้งก่อนที่แมลงจะฟัก 1-2 วันนะคะเราจะมาทำขั้นตอนนี้นั่นก็คือขั้นตอนการพ่นน้ำยาน้ำยาตัวนี้จะเป็นน้ำยาที่ไว้สำหรับฆ่าเชื้อโรคโดยเฉพาะแล้วก็ใช้ในฟาร์มปศุสัตว์ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเราด้วยนะคะเวลาจะซื้อให้อ่านฉลากข้างขวดดีๆ ทีนี้วิธีใช้ ถ้าท่านไหนไม่มีเครื่องพ่นเราก็ใช้เป็นขวดป๊อกกี้ได้ ถ้าท่านไหนมีเครื่องพ่นอย่างนี้ใช้เป็นเครื่องพ่นไอน้ำนะคะมันก็จะทุ่นแรงเราไปเราก็สามารถใช้ได้วิธีใช้ก็ง่ายๆเราใช้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคค่ะใส่ด้านบนเสียบปลั๊กเครื่องก็จะพ่นเป็นไอหมอกเนาะแผงไข่ก่อนที่เราจะมาพ่นไอน้ำตัวเนี้ยสำหรับท่านไหนมีตู้อบอบแผงก่อนท่านไหนไม่มีตู้อบใช้ผึ่งแดดได้ไหมได้ค่ะผึ่งแดดก็ได้ แล้วก็มาเคาะฝุ่นออกให้สะอาดนะคะนำมาวางไว้ในบ่อเลี้ยงเรา พอเราวางอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราจะฆ่าเชื้อโรคไว้ เราก็มาเปิดเครื่องพัดลมไอน้ำเนี่ยทำงาน ให้เขาพ่นหมอกควันค่ะท่านไหนไม่มีพัดลมไอน้ำใช้เป็นป๊อกกี้ใส่น้ำยาเข้าไปฉีดพ่นให้เกิดละอองให้ทั่วทั้งบ่อ นะจากนั้นเราใช้พลาสติกคลุมค่ะคลุมบ่อไว้ให้ไอ้น้ำตัวนี้ทำงานอบฆ่าเชื้อโรคทั้งบ่อทั้งในบ่อทั้งแผงไข่ทั้งอุปกรณ์ต่างๆไว้อย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะย้ำอีกทีว่าก่อนแมลงฟัก 1-2 วันนะไม่ใช่ทำไว้ตั้งแต่ 7-8 วันที่แล้วแมลงฟักลงแบบนี้ก็ไม่ได้นะเนื่องจากเชื้อโรคอ่ะมันแพร่กระจายไวนะคะให้เราพ่นก่อนแมลงฟัก1-2 วันอย่างช้าสุด 1-2 ชั่วโมงนะคะพ่นทิ้งไว้ตัวนี้ก็จะป้องกันแมลงไม่ให้ติดเชื้อโรคไม่ให้ติดเชื้อไวรัสแล้วก็ไปร่วงตายตอนที่เขาจะติดปีกได้นะคะส่วนในเรื่องขั้นตอนเลี้ยง เดี๋ยวทำเป็นอีกคลิปหนึ่งในลำดับต่อไป